สวัสดีค่ะ สวัสดีลูกค้าทุกท่านค่ะ ร้านรถไถมือสองนะคะคูโบต้ามือสองจังหวัดสุรินทร์ค่ะสำหรับลูกค้าท่านใดนะคะ ที่สนใจนะคะแทรกเตอร์มือสองนะคะ สภาพสวยๆสภาพ 95%นะคะ ลูกค้าใช้งานน้อยนะคะ สามารถสอบถามทางร้านได้ค่ะ ร้านตั้งอยู่ที่ตำบลกระเทียมอำเภอสังขะจังหวัดสุรินทร์ค่ะ เดี๋ยววันนี้เซลล์จะพามาอัปเดตสินค้านะคะ ให้ลูกค้าได้ชมกันนะคะสำหรับ L4018 ตัว Special นะคะ ลูกค้าสำหรับขา3คันนี้นะคะ ลูกค้ารถสวยๆพร้อมใช้งานเลย สำหรับคันแรกค่ะ L40 คันนี้นะคะลูกค้าราคาอยู่ที่ 470,000 บาทค่ะ 470,000 นะคะ ลูกค้า ราคานี้จะได้อุปกรณ์ใบมีดดานิน่านะคะ ผ่านพรวนนะคะ โปรวางดาวอยู่ที่ 75,000 บาทค่ะ 75,000 บาทนะคะ ลูกค้าใช้งานเพียง 446 ชั่วโมง รถสวยนะคะ พร้อมใช้งานเลย ลูกค้าท่านใดที่สนใจนะคะ ไว้มาชมสินค้าทางร้านได้ค่ะ ลูกค้ามาดูตัวจริงได้ค่ะ คันต่อไปนะคะ L4018 ตัว Special ค่ะสำหรับคันนี้ลูกค้าคะราคาอยู่ที่ 455,000 บาทค่ะ 455,000 นะคะ รถปี 66 ค่ะ ใช้งาน 1,170 ชั่วโมงค่ะ จะได้ใบมีดเดนิน่านะคะ ลูกค้าผ่านพรวนค่ะ ลูกค้ารถสวยๆพร้อมใช้งานเหมือนกันนะคะ สภาพ 95% เหมือนกัน คันต่อไปนะคะ L4018 ตัว Special ค่ะสำหรับคันนี้ลูกค้าปี 65 ค่ะ ใช้งานเพียง 889 ชั่วโมงเท่านั้นค่ะ ราคาอยู่ที่ 455,000 นะคะ โปรวางดาวอยู่ที่ 70,000 ค่ะ ลูกค้าสำหรับคันนี้ รถสวยๆเลย ลูกค้าท่านใดที่สนใจนะคะ L40 นะคะ รถเงินผ่อนนะคะ สามารถแวะมาซื้อกับทางร้านได้ค่ะลูกค้า สนใจสามารถสอบถามกันมาได้นะคะ ร้านเปิดทุกวันเลยค่ะลูกค้า แวะมาชมสินค้าได้นะคะ ฝากกดติดตามด้วยนะคะ ขอบคุณมากค่ะ